ศาลาพักใจ กระเป๋าช้าง พายอันนี้แหละ เอากระเป๋าช้างมาพายอยู่เมืองนอก ผู้ใดเห็นก็เว้าแต่ภาษาอังกฤษนำ สนามหญ้าสวยงาม แดดดีก็เลยนั่งอาบแดด มาซื้อของเต็มเลย เต็มสองตะกร้า สองถุงเต็มๆ หมดเงินไป หมด 70 ยูโร 70 ยูโร ก็เงินไทยก็สิ 2-3 พัน ตรงนี้มันเป็นโรงเรียน โรงเรียนเด็กน้อย สิแม่น ป.1 ป.2 ป.3 ป.6 นี่ล่ะ มันมีที่ออกกำลังกายนำ เห็นบ่ ให้เด็กน้อยออกกำลังกาย ข้อยไปซื้อกับข้าวมา ข้อยเห็นแดดดี ข้อยก็เลยบ่ทันอยากเข้าบ้าน ย่างอาบแดดจักคราว เขาเฮ็ดดีดี เขาเฮ็ดอันนี้ก็นุ่มๆ เขาย้านเด็กน้อยล้ม เขาย้านมันเจ็บตัว เขาก็เลยเอาอันนี้นะ ที่รองเล่นนุ่มๆ ถ้าเด็กน้อยล้มมันก็จะบ่เป็นหยัง มันสิเป็นฟองน้ำ เป็นนุ่มๆ เขาเข้าใจทำ ฝรั่งเก่งทุกอย่าง จักรยาน อันนี้ก็คล้ายแบบจังปั่นจักรยาน อันนี้ก็แนวบุญ โอ้ย ข้อยอยากนอน อยากนอนอาบแดด อบอุ่น แดดมาก็อบอุ่น อยากนอนตากแดด อยากแก้ผ้านอนใส่แดดเลย แล้วค่อยกลับบ้านค่ะ บ่เป็นหยังดอก กลับยามใดก็ได้ดอกบ้าน บ้านก็ไม่ไกลจากตรงนี้ ปั่นจักรยานก็ประมาณ 10 นาทีได้บ่ 10 นาทีได้อยู่ มาซื้อของคนเดียว วันจันทร์ฮอดวันศุกร์กะให้อ้ายฝรั่งเป็นคนจ่าย วันเสาร์ข้อยสิเป็นคนจ่าย เพราะว่าข้อยต้องมาเลือกเอากับข้าวกับน้ำว่าข้อยสิเฮ็ดหยัง เป็นคนเลือกเอง เพราะว่าข้อยเป็นคนทำ โอ้ย ง่วงนอนค่ะ แดดอุ่นๆ จั่งซี้มันก็อยากนอน แสงแดดล่ำไรล่ำไรเนาะ บ้าน ถ้าเฮามีบ้านแบบมีสวนสนามแบบนี้คือสิดี กว้างๆ ขวางๆ มีคนส่งข่าวมาบอกว่า งัวเจ้ามันเฮ็ดหน้าบ้านข้อยมุ่นเบิดแล้ว เขาว่า มันเต้นออกจากคอก มันย่างอยู่หน้าบ้าน มุ่นเอเล่ ผู้ใดบุเอาหญ้าไปล่อมัน เอาหญ้าไปล่องัว แต่บ่เอาให้มันกิน ไปล่อมันก็เต้นออกจากคอกมา คอกสูงประมาณเมตรกว่า มันก็เต้นออกมา ออกมากินหญ้าอยู่ข้างนอก บ่เก็บบ่กำ เอาหญ้ามาล่องัวบัดนี้แหม งัวก็เต้นออกจากคอกมันตั๊ว แทนที่สิเอาให้มันกิน ผู้เลี้ยงงัวข้อยก็ได้ ไปค่ะ อาบนั่ง 5 นาทีนี่ก็พอละ ตากแดดเอาวิตามิน เดี๋ยวมันง่วงนอน แดดฮ้อนกว่านี้มันก็อยากนอน ออกมาแล้วก็หาวละ ไปเจอกันที่บ้านค่ะ ร้องเพลงตามเคยละข้อย วันหยุด วันหยุดของเรา เราก็มีหน้าที่ออกมาหาซื้อกับคงกับข้าวกับน้ำเรียบร้อย เราก็ไปทำ ทำเสร็จเรียบร้อย เราก็เล่นได้ ร้องเพลงได้ ทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเฮาอย่าลืมหน้าที่ การที่เราเป็นแม่บ้าน ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านซะก่อน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย